เราจะมานั่งคิดกันบอกว่า มีวิดีโอมีคนดูบ้างไม่ดูบ้างแต่เขาจำไปเขาก็โอเคไงเนี่ยเมื่อแบบว่าบางคนสอนไปอยากจะรู้ว่าเด็กเป็นยังไงไงก็ดูฉันไม่แย่นะฉันนี่กลุ่มฉันนะทั้งกลุ่มเพื่อนเพื่อนหนึ่งคนบ้านไฟไหม้คุณยุ้ยคนที่เห็นภาพปะคนที่ยืนริมฉันนั่นน่ะคนนั้นอะวันอยู่ดีๆวันหนึ่งบ้านเขาก็ไฟไหม้ยกหลังเลยใจเรายังไม่รวยนะไม่มีตังค์นะยังจนบ้านช่องไม่มีนะ แทบจะไม่มีกิน <laughs> บอกวันนี้ดีกว่า นั่งนับเงินอยู่ในรถอะเศษยี่สิบทั้งนั้นเลยไม่มีตังค์ บอกว่า บอกคุณยุ้ยทุกวันนี้มีตังค์เพราะว่าหูทิพย์เนี่ยแม่มือขับให้ทำนู่นทำนี่ก็มีเงินขึ้นมาบ้างเล็กๆน้อยๆให้พ่อให้แม่บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างน้อย อย่างน้อยเข้าใจปะ ไม่ไม่อยากจะด่า จะบอกว่าไงวะ ก็ไปช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ทั้งกลุ่มเลย ทำบ้านเพื่อนใหม่เอาเราก็เอาที่นอนของเราไป เพื่อนก็ดี เราเนี่ยแหละพาไปออกค่าแท็กซี่เลย <laughs> เป็นเป็นเป็น เป็นผู้ช่วยเหลือ ปิดทองหลังองค์พระปฏิมา อาจารย์ฉันบอกว่าครูครูเรื่องจิตพาณิชย์บอกว่า อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้องค์พระปฏิมายังลาคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา นี่ไงเนี่ยแหละปัญหาเลย นี้ฉันก็บอกว่า ไออีคนอาจารย์ไอคนที่มีการศึกษาดีหน่อยเขาบอกว่าฉันว่า อะไรอ่ะ เราอยู่ตัวคนเดียวในโลกได้นี่แหละวิธีแก้กรรม พระพุทธเจ้าท่านสามารถอยู่คนเดียวในโลกได้ไง ก็อาศัยปัจจัยสี่อาศัยว่าให้ทานจากการให้ข้าวให้น้ำ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม นี่คืออยู่ได้เลย ใช่ปะล่ะ แต่มันก็มีกรณีว่า ข้อปลีกย่อยออกมาว่าสิ่งไหนที่ภิกษุไม่สมควรภิกษุณีภิกษุไม่สมควรที่จะกระทำไง เข้าใจไหมล่ะ อยู่เงียบๆไปเลยในวัดแล้วเขาจะพอใจมาฟังแล้วก็ก็เท่านั้น ปฏิบัติไงมันมันเป็นที่ของพวกเธอเนี่ยที่ที่จะได้ทานการให้กินเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอ่ะ